สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Infinity Books กันอีกครั้งนะจ๊ะในรอบสัปดาห์นี้ทุกท่านยังคงอยู่ด้วยกันกับ podcaster นมีเจ้าเก่ารายเดิมนะจ๊ะนี่ก็สัปดาห์นี้ค่ะจะพาทุกท่านไปเที่ยวยังประเทศเกาหลีใต้กันอีกสักครั้งนะคะต้องบอกว่า หนังสือเล่มนี้เอาจริงนะตอนหยิบมาเนี่ยคือชอบปกเหมือนกันนะคะแต่ว่าพออ่านแล้วอะคือรวดเดียวจบเลยนะมัน feel วางไม่ลงนะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆที่ฟังรายการเราอยู่นะเรียกเพื่อนนี่ก็เขินจังเลยเพราะน่าจะอยู่เยอะกว่าหลายท่านนะเอาเป็นว่า หลายๆคนที่ฟังอยู่นะคะก็ลองดูแล้วกันว่าเรื่องนี้มันโอเคไหมถ้าจะอ่านนะคะเพราะว่าชื่อเรื่องเนี่ยแบบค่อนข้างที่จะดูแรงนะคะ ห้ามส่งเสียงดังระวังเป็นศพจัดจำหน่ายนะคะเจ้าของลิขสิทธิ์ก็คือปริซึมหน้าปกเขียนว่าเมื่อเสียงรบกวนจากห้องชั้นบนคืบคลานผ่านความมืดลงมาเมื่อนั้นเหตุฆาตกรรมก็บังเกิดเขียนนะคะโดยคุณพักซองชินยุนจายองยังชูยอนและคิมแจฮีคือนักเขียนรวมกันหลายท่านก็จริงๆข้างหลังเนี่ยมันมีประมาณสี่ตอนก็สี่คนเนาะตอนสุดท้ายรู้สึกว่าเป็นตอนที่มีความเกี่ยวข้องกับชาวบ้านน้อยสุดเลยแปลนะคะโดยคุณมินตราอินทรารัตน์ตัวหน้าปกเนี่ยเป็นสีดำ feel ว่าแบบแน่นอนฆาตกรรมทำไมมักชอบเกิดตอนกลางคืนนะเดียนก็ไม่ค่อยเข้าใจนะก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์อันนี้เดาว่าน่าจะมาจากตอนแรกอพาร์ตเมนต์เก่า หลังหนึ่งนะก็มีความสูงอยู่จริงๆ สี่ห้า ชั้นเท่านั้นนะแล้วก็เป็น feel ฆาตกรถือมีดอยู่ข้างนอกตรงระเบียงอพาร์ตเมนต์นั้นนะคะซึ่งต้องบอกว่าหลายๆคนณปัจจุบันเนาะเราไม่แน่ใจว่าท่านอยู่คอนโดอยู่บ้านเชื่อว่านะคะถ้าอยู่ในเมืองใหญ่ๆหลายที่เนี่ยในต่างประเทศเราก็ต้องพูดถึงพอนึกถึงที่อยู่อาศัยก็นึกถึงแบบเนี่ยคอนโดอพาร์ตเมนต์อะไรพวกนี้ใช่ไหม ก็จะเป็นเช่นนั้นเดี๋ยวเรามาดูหลังปกกันดีกว่านะคะหลังปกเขียนว่าเรื่องสั้นสุดพิศวงซับซ้อนซ่อนเงื่อนเกี่ยวกับเสียงจากห้องชั้นบนที่เป็นชนวนทำให้เกิดเหตุฆาตกรรม เสียงรบกวนจากชั้นบนที่น่ารำคาญจนสั่นคลอนจิตวิญญาณจะหมดไปได้ก็แค่ย้ายที่อยู่ แต่หากคุณแก้ปัญหาโดยการย้ายที่อยู่ไม่ได้ล่ะคุณจะลงมือฆ่าคนไหม หรือเสียงที่ว่านั้นคือเสียงของคนที่ถูกฆ่ากันแน่ตึงตึงตึงนะ เสียงดังขึ้นอีกแล้วประสาทสัมผัสทุกส่วนของฮโยบีมุ่งไปยังเพดานตอนนี้มีเสียงดังตึงตังมาจากห้องเล็กตอนนี้ย้ายไปห้องอาบน้ำแล้วตอนนี้อยู่ห้องใหญ่ เสียงดังตึงๆเพิ่มระดับขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เปลี่ยนเป็นเสียง ตึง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 นะเป็นห้องชั้นบนโดยคุณพัก สองฉินเขียนเฮ้ยอันนี้พุ่งตรงนะทุกท่านพูดไม่สุภาพได้ปะโคตรระทึกเลย เรื่องนี้ตอนอ่านแบบลุ้นไปด้วยนะคะเรื่องถัดไปนะคะจากนี้ไปฉันจะประกาศสงครามเสียงรบกวนแบบตาต่อตาฟันต่อฟันถ้าทางนั้นใช้ความรุนแรงก็จะตอบโต้ด้วยความรุนแรงฉันจะเอาครอบครัวเดิมกลับมาให้ได้สงครามเสียงรบกวนจากชั้นบนในอพาร์ตเมนต์เคออสคุณยุนจายองวันต่อมาหลังจากฝนตกหนักมีผู้อาศัยในอพาร์ตเมนต์พบศพในแปลงดอกไม้หน้าอาคารค่ะ เห็นว่าสองร่างนั้นซ้อนทับกันเหมือนผู้เป็นแม่ให้ลูกสาวขี่หลัง แล้วกระโดดลงมาอย่างไรอย่างนั้นวงเล็บสองแม่ลูกฆ่าตัวตายเพราะเสียงรบกวนจากชั้นบนหรอคะคงงั้นมั้งคะนี่ช่องว่างระหว่างเสียง ยังสุรยอนเขามั่นใจ เสียงครางแปลกประหลาดที่ออกมาเป็นเสียงคนแน่ๆไม่ใช่เสียงแมวหรือเสียงที่เกิดจากความแตกต่างของแรงดันน้ำ ต้องเป็นเสียงของคนอย่างแน่นอนถึงจะฟังดูแปลกประหลาดแต่เป็นคนไม่ผิดแน่เสียงของใครบางคนที่กำลังจะตายอายะนะคะเรื่องสุดท้ายมีชื่อว่าเสียงครางประหลาดจากห้องห้าศูนย์หกคุณคิมแจฮีสนนราคานะคะเป็นอีกเล่มอีกแล้วทุกท่านต้องบอกว่าอ่านมาหลังๆคือราคานี้หมดเลยสามร้อยยี่สิบห้าบาทมาดูจำนวนก็กลมๆนะคะสองร้อยแปดสิบหน้ารวดเดียวจบคืนเดียวได้ถ้าท่านอยากประหยัด <laughs> แบบเรานะคะหลายๆมหาวิทยาลัยน่าจะมีแล้วในห้องสมุดนะเพราะว่าหนึ่งในมหาวิทยาลัยนั้นเรียนสั่งเข้าไปเองนะคะเด็กๆฟังอยู่รู้ว่าป้าเป็นใครก็อย่าลืมไป ยืมหนังสือเล่มนี้ได้นะคะเฮ้ยสนุกจริงนะคะอ่ะเอาเรื่องย่อได้ไหมทุกท่านคือสนุกทุกเรื่องแต่ถ้าบอกว่าเรื่องไหนเข้าธีมน้อยสุดแบบงงๆก็คือเรื่องสุดท้าย <laughs> เลยมารู้เพิ่งจริงอ่านจบเพิ่งมารู้ว่าเอ้านักเขียนสี่คน เรื่องแรกนะคะก็จะเป็นเรื่องของผู้หญิงสองคนคือเรื่องนี้มัน perfect สำหรับ สิ่งที่เรียกว่า storytelling เลยนะคือพอดีแบบไปนั่งเรียนกับพิกซ่ามาเพราะต้องมาบรรยายในพวกคอร์สอบรมตรงนั้นเรียนก็ได้ไปเรียนมาเนาะคือพิกซ่าเขาบอกว่าเรื่องมันจะต้องมีแบบ feel ว่า สมมุติเราต้องการอะไรตัวละครใช่ไหมแล้วมันก็จะมีพล็อตที่แบบขึ้นลงขึ้นลงอะนะคะเหมือน feel แบบเป็นรูปตัว U อะไรเงี้ยสองครั้งสามครั้ง U ขึ้น U ลงอะที่มาไม่ถูกนะก็ ในเรื่องนี้มันจะพูดถึงนะห้องชั้นบนว่าได้ยินเสียงเนี่ยตึงๆแล้วก็รู้สึกว่าอ่ะมีผู้ชายคนหนึ่งอยู่ซึ่งเป็นลุงและตาลุงนะแล้วผู้ชายคนนี้ก็เหมือนหรือทำรายบอกว่ามีแม่อยู่ด้วยซึ่งห้องตรงชั้นล่างเนี่ยก็จะเป็นผู้หญิงคือต้องบอกว่าเป็นอพาร์ตเมนต์เก่ามากทำให้มันไม่ค่อยมีคนอยู่อาศัยซึ่งเธอเป็นคนน่าสงสารนะเพราะว่าเธอพิการประสบอุบัติเหตุเนาะคือแต่เดิมเป็นร่างกายแบบทั่วไปแล้วก็พอประสบอุบัติเหตุสิ่งที่น่าสงสารคืออะไรไหมผู้ปกครองตายหมดเหลือแต่ป้าซึ่งแบบ feel แบบเป็นเจฮุบสมบัติมากนะคะเธอก็เลยถูกป้าเนี่ยเอาให้มาอยู่ในอพาร์ตเมนต์เก่าๆแห่งนี้แล้วป้าก็แบบไปมีชีวิตที่ดีโดยการรับเงินจาก แม่เธอจ้าแบบเงินมรดกอะคือตามเหมือนกฎหมายในที่นี้เขาเห็นว่าถ้าอายุยังไม่ถึงยี่สิบเนี่ยก็คือต้องมีผู้ปกครองผู้ปกครองก็ครอบครองมรดกอยู่คือตัวเอกของเรื่องของเราเนี่ยชีก็เป็นคนเขียนนิยมนิยายอะไรเงี้ยซึ่งก็ต้องใช้สมาธิในการทำงานแต่พอยินเสียงตึงตึงตึงเนี่ยก็รู้สึกหงุดหงิดนะก็จะฝากบอกป้าคือเธอนั่งรถเข็นเนาะก็ไม่สะดวกก็ฝากบอกป้าว่าไปบอกห้องนี้หน่อยสิอะไรเงี้ยห้องชั้นบนว่าแบบอย่าทำเสียงดังอะไรเงี้ยนะคะป้าก็หงุดหงิดหงุดหงิดคือดูป้าแบบไม่สนนะคือเอาหลานมาทิ้งค่ะว่าง่ายๆนะ ในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้คนก็แบบย้ายไปนู่นไปนี่หมดแล้วแล้วก็มีเหมือนคำประท้วงว่าตึกมันจะพังแหละไม่พังแหละเรื่องนี้มันจะตัดสลับไปกับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ตึกถล่มนะเพื่อนเธอเสียชีวิตแต่ตัวเธอรอดในขณะที่เธอรอดเนี่ยมันมีผู้ชายคนหนึ่งรอดไปด้วยแต่คือยังติดอยู่ในอาคารด้วยกันขยับตัวไม่ได้ ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ก็เล่าด้วยความภาคภูมิใจเว้ยว่าแบบเขาฆ่าคน ซึ่งการฆ่านี่โหดมากคือดูเป็นฆาตกรโรคจิตจริงๆเช่นแบบจับหัวผู้หญิงกดน้ำคือจะฆ่าคนที่มีบุคลิกลักษณะเหมือนแม่ตัวเองก็คือหนึ่งแบบต้องเป็นคุณป้านะแล้วก็แบบแต่งตัวสีชุดฉาดอะไรแบบเนี้ยคือผู้หญิงคนนี้ก็ถูกช่วยเหลือและผู้ชายคนนี้ก็ถูกช่วยเหลือแต่ต่างคนต่างไม่เห็นกันอีก แต่สิ่งที่เธอจำได้มันจะมีสิ่งหนึ่งที่ผู้ชายทิ้งไว้เป็นสัญลักษณ์ก็คือฟืดนะเสียงเนี่ยสูดจมูกอะไรประมาณเนี้ย แล้วเธอก็โตขึ้นมาเนี่ยนะก็กลายเป็นบุคคลที่พูดง่ายๆคือเหมือนเอาดีไม่ค่อยได้นะอาจจะเป็นผลที่ช็อกมาตั้งแต่ตอนตึกถล่มก็เป็นได้นะเหมือนติดยงติดยาร่างกายซูบผอมแต่ว่าสิ่งที่เธอยังติดใจอยู่ก็คือเสียงฟืดนั้นนะคะคือตัวละครนั้นมันก็ตัดสลับกันไปเนาะเด็กผู้หญิงที่อยู่ที่อพาร์ตเมนต์เก่าๆเนี่ยเธอก็สังเกตผู้ชายเว้ย มันทำให้เธอตั้งข้อสังเกตว่าอ่ะทุกท่านเริ่มเชื่อมโยงกันได้ใช่ไหม เฮ้ยหรือไอ้ชายคนเนี้ย มันจะเป็นคนเดียวกับตาฟืดที่แบบโอ้อวดว่าทำการเป็นแบบฆาตกรรมคือเป็นฆาตกรต่อเนื่องอะไรเงี้ยในเรื่องนี้ก็จะพูดถึงผู้หญิงสองคนที่ถ้าพูดตามตรงนะ feel Pixar storytelling เลยเป็น underdog ทั้งคู่นะ คือเหมือนเราต้องเชียร์คนที่แบบอ่ะท่านหนึ่งพิการอีกท่านหนึ่งเป็นผู้หญิงร่างผอมและผู้ชายเนี่ยมันนึกถึงฆาตกรที่มันเชี่ยวชาญและร่างกายมันถึงเป็นตะลุงแต่มันแข็งแรงอ่ะแต่คนที่เหลือนี่คือแบบร่างกายอ่อนแอนะคะคือในเรื่องมันจะมี feel ว่าแบบ ลุงก็จับได้ว่า น้องผู้พิการของเราเนี่ย มีการมาสอดแนม ลุงก็เข็นรถมาแล้วก็บอกว่าแบบคล้ายๆว่าอย่าทำอีกนะ แล้วลุงเนี่ยมันก็มีเสียง voice ลุงมาว่าแบบลุงก็อยากฆ่าอีพวกเนี้ยคือกลายว่าต่างคนเอางี้ต่างคนต่างรู้กันว่าใครเป็นใครแล้วมันจะมาดูจังหวะชิงดีชิงเด็ดทุกท่านว่าแบบเอาละสุดท้ายใครอยู่ใครไปหรือตายกันให้หมดเนี่ยประมาณนั้นนะก็ต้องบอกว่าเรื่องแรกมาคือไม่รู้ใครเลือกให้วางพล็อตเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกแต่เรารู้สึกว่าเหมาะสมอย่างยิ่งเพราะว่าถ้าเรื่องแรกเปิดมาไม่หนุกเนี่ยเราคงแบบเราก็คงทนอ่านจนจบนะแต่ว่าอาจจะมีหลายเล่มนะคะที่อ่านแล้วไม่ได้มาเมาให้ทุกท่านเนาะ อ่านจบตอนแรกแบบเออไปต่อนะคะก็เดี๋ยวคร่าวๆแล้วกันสงครามเสียงรบกวนจากชั้นบนในอพาร์ตเมนต์ เคออส นะก็จะพูดถึงเพื่อนบ้านที่ คนนึงย้ายเข้ามาใหม่เป็นครอบครัวนะฮะแล้วก็ไม่ถูกกับคุณตาคุณยายซึ่งมีลูกชายซึ่งลูกชายนี่ดูเป็นเหมือนตัวประกอบแม่เพราะไม่เกี่ยวแต่คุณตาคุณยายแบบเป็นคนแรงนะฮะเหมือนไล่ ผู้เช่าคนเก่าออกไปได้ซึ่งไม่มีความเกี่ยวข้องกันเลยนะคือเขาไม่ได้เป็นเจ้าของห้องเช่าแต่ว่าเขาไล่คนอื่นออกไปได้แล้วครอบครัวนี้เข้ามาแทนแล้วเผอิญลูกของคนในครอบครัวนี้เป็น เอ ดี เอช ดี เนาะก็คือเด็กก็ทำเสียงดังอะนะกรี๊ดบ้างอะไรบ้างก็มาแบบคอยด่าว่าแล้วคือเป็นศัตรูกันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าวันหนึ่งเนี่ยคุณตาคุณยายกลายเป็นศพแล้วก็ผู้ชายพ่อบ้านนะที่ย้ายเข้ามาใหม่เนี่ยเป็นผู้ต้องสงสัยท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์จากเพื่อนบ้านที่เหมือนทุกคนจะชี้นิ้วอะไอ้นี่แหละคือฆาตกรสรุปว่าตกลงฆ่าตัวตายเองเป็นฆาตกรลูกชายฆ่าหรือเพื่อนบ้านฆ่าอะไรเงี้ยคือเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่อง เรื่องแรกเนี่ยมันจะออกแนวน่ากลัวที่เล่าเมื่อกี้คือลุ้นไปด้วยลุ้นแบบระทึกอะว่าหนึ่งมันเป็นฆาตกรไหมเนาะแต่เรื่องสองเนี่ยมันเป็นฟีลว่าแบบเราก็จะช่วยลุ้นตัวละครเนี่ยเพราะเรามีความคิดว่า เขาไม่น่าจะเป็นฆาตกรแต่ว่าความรุนแรงหรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในระหว่างนั้นอะมันทำให้เราลุ้นเหมือนกันนะว่าคนเราจะเกลียดชังเพื่อนบ้านเนี่ยไปถึงจุดไหนนะคะ เรื่องที่สามช่องว่างระหว่างเสียงเรื่องเนี้ยพูดง่ายนะมันก็จะเป็นทั้งสี่เรื่องอะพูดงี้แหมไม่อยากสปอยมากแต่ตอนแรกว่าจะเล่านะเดี๋ยวนู่นนี่นั่นนะ มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเสียงเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่าค่อนข้างที่จะยาวพอสมควรคือจะมีเรื่องเดียวที่ไม่ยาวเนาะก็คือเรื่องสุดท้ายซึ่งแบบเอ้า แป๊บเดียวจบก็จะเล่าถึงผู้หญิงคนนึงซึ่งเหมือนคุยกับสมัยนี้เรายังจะมีเพื่อนในพันทิปอยู่หรือเปล่าท่านแต่มันเป็น feel นั้นน่ะนะใครเกิดทันพวกแบบเพื่อนในเหมือน pen pal นะเวอร์ชันออนไลน์นะคือผู้หญิงคนนี้ก็จะคุยกับเพื่อนออนไลน์ของเธอซึ่งมีนามย่อนะคะมีคำว่าเศรษฐีนี ก็เชื่อว่าเป็นผู้หญิงที่เป็นคนรวยนู่นนี่นั่นเนาะ ปรากฏว่าเธอก็ มีอะไรก็ไประบาย นะระบายความรู้สึกนู่นนี่นั่นในระหว่างที่ระบายเรื่องเนี้ย กลายเป็นว่าเคยไหมทุกท่านท่านอยากที่จะให้เกิดเหตุอะไรซึ่งอาจจะเป็นเหตุร้ายๆกับใครสักคนที่ท่านไม่ชอบขี้หน้า แล้วเหตุร้ายเนี่ยมันเกิดขึ้น ผู้หญิงคนนี้ก็เริ่มแบบเฮ้ยเศรษฐีนีที่ฉันคุยด้วยเนี่ยมันเป็นใครนะคะก็เริ่มหลอนน่ากลัวขึ้นไปเรื่อยแล้วก็มีความรู้สึกว่า เศรษฐีนีที่ว่านี้อันนี้เราคิดเองแต่ในเรื่องนี้เขาดูไม่มีไม่มีความกลัวใดๆเนาะเราคิดว่าเฮ้ย ไอคนที่เธอแชทด้วยนี่มันเป็นใครแล้วแบบมันมีความน่ากลัวมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ โอเคเรื่องสุดท้ายซึ่งแบบสั้นมาก เป็นเรื่องที่แบบน้องแนงสุดคือคือไม่ได้ไม่สนุกนะแต่เหมือนแบบดูติงตองนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือขำๆอะ เสียงครางประหลาดจากห้องห้าศูนย์หกคือผู้ชายเนี่ยเขาบอกเขาเป็นนักเขียนนะพวกเขียนบทละครเขียนอะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาต้องใช้สมาธิแต่ผู้หญิงห้องข้างเนี่ยมันมีเสียงครางเสียงครางแบบคนมีเพศสัมพันธ์นะคะนะเรียกคำพูดว่าเพศนะเพศสัมพันธ์ แล้วเขาก็แบบเดาทุกอย่างคือเก่งมากนะหนึ่งเสียงแมวหรือเปล่านะแต่ดูผู้หญิงก็ไม่มีสัตว์เลี้ยงคือเดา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 หรือเป็นเสียงแบบนึกออกไหมท่อเธออะไรว่าไปอะไรเงี้ย จนในที่สุดก็อดรนทนไม่ได้คือจากคนที่เป็นเพื่อนข้างห้อง กลายเป็นเหมือนนักสืบแล้วก็อยากรู้ว่าผู้หญิงคนนี้ ทำอะไรนะคะแต่มันเป็นเรื่องติงตองนิดนึงสำหรับเรา <laughs> คือเหมือน plot twist แล้วก็แบบเอ้านะคะก็จะเป็นเรื่องที่เอาตรงเหมือนเริ่มจากเรื่องที่หนักหนักแบบลุ้นน่ะ แล้วค่อยๆเฉบลงมาแบบเออเรื่องสุดท้ายให้เรารู้สึกว่าอ่ะโอเค อ่าจบแล้วนะคะก็สำหรับเราเราว่าเรื่องนี้สนุกเพราะเนื่องจากอ่านรวดเดียวทุกท่านนะแต่แล้วแต่ท่านว่าท่านชอบแนวนี้หรือเปล่านะคือส่วนตัวแบบพออ่าน fiction เนี่ยจะไม่ค่อยได้มารีวิวแนวนี้นะคือปกติจะรีวิวแนวแบบเนาะกลมกล่อมพอนี้มันเป็นแบบมีคดีฆาตกรรมอะไรแต่เรารู้สึกว่า Prism แอบคิดเลยนะตอนอ่านแบบเฮ้ยสำนักพิมพ์ Prism แบบ เลือกเรื่องถูกอ่ะมันถูกจริตเรามากอะไรแบบเนี้ยนะคะก็เลยอยากให้ลองกันอ่ะเอาเป็นว่าเนาะหนังสือเล่มนี้มีชื่อว่าห้ามส่งเสียงดังระวังเป็นศพสำหรับวันนี้โชคดีนะคะสวัสดีค่ะ